หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ ครูบาอาจารย์คณะธรรมยาตรานะครับ ตลอดถึงแม่ขาวแม่ชีนะครับ เดินมุ่งหน้าไปนู่นนะครับ วัดสามัคคีธรรม บ้านไทยเจริญนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ จากนะครับ วัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ ญาติโยมบ้านขามเปี้ยน้อยก็มาเดินธรรมยาตราด้วยกันนะครับนี่นะครับ คนแข็งแรงก็จะออกหน้านะครับ ส่วนคนแก่ชราก็จะตามหลังนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตนะครับ ญาติโยมก็มาด้วยนะครับ เตรียมกระติบข้าวไปถวายภัตตาหารเพลนะครับ ด้านหน้านู้นนะครับ 11 โมงนะครับ มีสถานที่นัดหมายกันไว้นะครับ เด้อ ว่าจะไปถ่ายมุมด้านหน้าอยู่ แต่มันไปไม่ทันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศของคณะธรรมยาตรานะครับ ทั้งญาติทั้งโยมทั้งครูบาอาจารย์นะครับ แม่ขาวแม่ชีนะครับ ที่ร่วมปฏิบัติธรรมร่วมชะตากรรมด้วยกันนะครับนี่ เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่สบายนะครับ เป็นหวัดนะครับนี่ หวัดลงคอ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ แม่ขาวแม่ชีนะครับ เดินธรรมยาตรา จากวัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ มุ่งไปวัดสามัคคีธรรมนะครับ ระยะทางประมาณ 45 กิโลนะครับนี่นะครับ จะได้แวะฉันภัตตาหารเพลนะครับ อีกประมาณ 5 กิโลข้างหน้านะครับ เด้อนะ เริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับ เพิ่งจะออกมา 300 เมตรกว่าๆ นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนู่นนะครับ วัดสามัคคีธรรมบ้านไทยเจริญนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาถึงจุดหมายพักฉันเพลแล้วนะครับ นี่คณะธรรมยาตรานะครับ ครูบาอาจารย์ผู้เป็นทัพหลวงนะครับ นี่ทัพหลวงตานะครับ นี่ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์กำลังคนนะครับ เดินมาช้าๆ แต่ว่าถึงจุดหมายเหมือนกันนะครับ <laughs> หมดแรงเลยนะครับ วันนี้นะครับเนี่ยนะครับ โทษพระอาทิตย์นะครับ พระอาทิตย์ร้อนนะครับ โอ้ย นะครับ แต่ว่าก็ถึงจุดหมายเหมือนกันนะครับ ฉันภัตตาหารเพลเพิ่มพลังก่อนนะครับ จากนั้นค่อยจะเดินทางต่อนะครับ ไปที่วัดสามัคคีธรรมนะครับ บ้านไทยเจริญนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ปีที่ผ่านมาก็มาฉันภัตตาหารเพลตรงนี้นะครับเนี่ย ปีนี้อีกก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับ สงสัยได้รับการประสานงานไว้ที่นี่นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะภิกษุสงฆ์แม่ขาวแม่ชีเดินธรรมยาตรานะครับ จากวัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะครับนี่ ขอโทษขออภัยมันเหนื่อยนะครับ พูดผิดหน้าผิดหลังนะครับนี่ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ มาเตรียมภัตตาหารไว้รอนะครับนี่ เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ญาติโยมมารอทำภัตตาหารถวายนะครับนี่ ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับ คณะสงฆ์พักอยู่ด้านในนี่นะครับ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
ถวายภัตตาหารอยู่ด้านนี้นะครับนี่ ปีที่ผ่านมาก็ตรงนี้นะครับ ปีนี้อีกก็ตรงนี้นะครับนี่ โอ้ นะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ผู้คนนะครับนี่ นะครับ สู้แม่ชีสีดาสายแววก็ไม่ได้นะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ ทำไมเหงื่อไม่มีเลยล่ะเนี่ย เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อุปัชฌายา คุณุตตรา จาริยุปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณวันตา นราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัญจะ ติวิธัง เทนตุ ขิปปัง ปาเปทะ โว มะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ ตัณหุปาทานัง เชทานัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหิ นา มารา ละภันตุ โนกาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปะวะโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตะโม นาโถ ปัจเจกะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตะโร มะมัง เตโสตตะมานุภาเวนะ อาโรกาสัง ละภันตุ มา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับ พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ บอกว่าทางปกติมันไม่หฤโหดนะครับ ก็เลยพาครูบาอาจารย์มุ่งหน้าบุกป่าฝ่าดงไปนี้นะครับนี่ เด้อ กับผมอาตมาภาพก็ไม่เคยมานะครับ นะครับ ถ้าไม่เห็นตัวเย็นนี้ก็ถามหาด้วยนะครับนี่ โอ้ย หลวงปู่ลายนะครับ ถึงจุดหมายหรือเปล่าเนาะวันนี้นะครับนี่ จะไปวัดสามัคคีธรรมนะครับ วัดสามัคคีธรรมบ้านไทยเจริญนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ แต่ว่ามีทางลัดนะครับ สาธุอย่าได้เจอฝูงวัวฝูงควายเลยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี่สร้างกรรมกันมาเยอะนะครับนี่ หนทางแล้วจะ หนทางพิสูจน์ม้านะครับ กาลเวลาพิสูจน์ผู้คนนะครับนี่ <laughs> หลวงปู่ลายบอกว่าเจอวัวก็ตัวใครตัวมันนะครับ คงจะเหลือไว้แต่กล้องนี่นะครับ ไว้เป็นหลักฐานนะครับ โอ้ย มันคิดถืกบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> เจออีหลีนะ เอาละได้บาดนี่ เอาละได้บาดนี่ <laughs> โอ้ย มันยังเคยทำกรรมมานำกันแต่เก่า แย่คันทัน แย่คันทันเด้อ แย่คันทัน แย่คันทัน สองตัวด้วยนะครับ นี่โชคดีเขาไม่ยาวเท่าไหร่นักนะครับ <laughs> ไล่คาถาเด้อหลวงพ่อยาวเด้อ หลวงพ่อลายเอ้ย นะครับ โอ้ย ตาย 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 <laughs> ปีนี้หาลือโหดเหลือเกินนะครับ เดินทางสายโหดนะครับ ปีนี้นะครับนี่ ทางลูกรังทางลาดยางมันราบเรียบเกินไปนะครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับ หลวงพ่อพระครูท่านก็เลยพามาทางที่พิเศษนะครับ <laughs> โอ้ย คงจะพิเศษจริงๆ นะครับ ดูหน้านู่นนะครับนี่ สองตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับนี่ เด้อ แม่ขาวแม่ชีอยู่ด้านหลังนู่นเด้อ <laughs> ควายมันชอบสีแดงวะ โอ้ย สงสัยเป็นแฟนแมนยูนะครับ หรือแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ชอบสีแดงนะครับ <laughs> ไม่รู้ใครถ่ายใครนะครับนี่
โอ้ เข้าแถวงามซ้ำ
นะครับ บ่เข้าแถวจังได๋เนาะ เห็นควายสิซนวันนี้เนาะ คนย้านตาย <laughs> นะครับ คาถาอะไรก็รีบไล่ออกมานะครับ
ดงแท้นี่หว่า ดงแท้
เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลงทางเสียเวลานะครับ หลงสีกาเสียจีวรนะครับนี่ <laughs> อาจารย์พระครูนะครับ สิริปัญญาวิชัย พาออกมานอกทางนะครับนี่ โอ้ย มันแม่นอยู่บ่เนาะ เนาะ บ่พาหลงหรือบ่เนาะ เนาะ นะครับ อ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่นะครับ เจอควายแล้วนะครับ วัวยังไม่เจอนะครับ คณะธรรมยาตรานะครับ โอ้ย มาเจอสวนผักเม็กนะครับนี่ <laughs> สวนผักเม็กสวนยางนะครับ หลังจากเดินถนนตรงมาแล้วนานนะครับ มันไม่มีความตื่นเต้นนะครับ ก็เลยย้ายออกมาสู่ทางหฤโหดนะครับ ลัดเลาะไปตามป่านี่นะครับนี่นะครับ มีแม่ชีอุบาสกอุบาสิกามาด้วยนะครับ โอ้ สิฮอดเวลาใดเนาะนี่เนาะ นะครับ เหลืออีกประมาณ 20 กิโลนะครับ ถึงจะถึงนะครับนี่ โอ้ย นะครับ ทางคอนกรีตทางลาดยางมันนะครับ ปกติเกินไปนะครับ พระอาจารย์พระครูท่านก็เลยพามาหนทางที่มันหฤโหดขึ้นนะครับนี่ ไม่รู้มีแม่น้ำให้ว่ายน้ำข้ามหรือเปล่านะครับ เด้อนะครับ คงเย็นๆโน่นนะครับ ถึงจะถึงนะครับ วัดสามัคคีธรรมนะครับ บ้านไทยเจริญ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังมีชีวิตรอดมาอยู่เด้อนะครับ นี่คณะธรรมยาตรานะครับ <coughs> เดินลัดเลาะมาตามป่านี่นะครับ มีแม่น้ำนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าแม่น้ำอะไรนะครับนี่ เดินข้างๆนี่นะครับ เดินลัดเลาะไปวัดสามัคคีธรรมนะครับ จากบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ วัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อย มุ่งตรงมาสู่วัดสามัคคีธรรมนะครับ อาจารย์พระครูท่านรู้ทางนะครับ ลัดเลาะมานะครับ สงสัยตอนกลับนี้มันคงจะไม่กลับทางนี้แล้วนะครับนี่ <laughs> โอ้ นะครับ ก็เพิ่งเคยมานะครับนี่ หฤโหดเหลือเกินนะครับ สมชื่อกับทางเหลือเกินนะครับนี่ นี่นะครับ มีหนองน้ำนะครับนี่ โอ้ หนองน้ำใหญ่นะครับ หนองน้ำใหญ่ ลมเย็นสบายนะครับนี่ พักแรมที่นี่สัก 3 ชั่วโมงแล้วค่อยเดินต่อน่าจะดีนะครับ นี่นะครับนี่ โอ้ จุดมุ่งหมายใกล้ๆ พุ้นละติ ปาด
คิดว่าน่าจะใช่
เด้อนะครับ แดดร้อนนะครับ แต่ว่ายังหนทางยังยาวไกลนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพคณะธรรมยาตรานะครับนี่ โอ้ย นะครับ หนทางนี้หฤโหดเหลือเกินนะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะถึงจุดหมายที่ไหนบ้างนะครับนี่ อาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ เจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับ พาลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ มุ่งหน้าไปนู่นนะครับ วัดสามัคคีธรรมนะครับ บ้านไทยเจริญนะครับ แต่ว่าหนทางนี่ อุ้ย หฤโหดเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่ทะเลทรายนะครับ แต่เป็นสถานที่น้ำท่วมนะครับนี่ ด้านหน้าเป็นฝูงควายนะครับ เป็นร้อยเลยนะครับ ข้างหน้านู่นนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับ มีหลวงปู่ลายนำหน้านะครับ ท่านมีคาถานะครับ คาถา โอ้ย นะครับ แซวแต่กันอยู่เรื่อยเลยนะครับ หมดแรงแล้วนะครับ เดินต้อยๆ ตามหลังครูบาอาจารย์นี้นะครับนี่ โชคดีเลี้ยวลงจากทางแล้วนะครับ นึกว่าจะไปตรงมีฝูงควายเยอะๆ นะครับนี่ นะครับ ไม่รู้ว่าระยะทางเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเหนื่อยล้าเหลือเกินนะครับนี่ คนไม่เคยเดินไกลนะครับ พอมาออกกำลังแล้วแทบตายนะครับนี่ ได้ยินข่าวว่าประมาณ 40 กว่ากิโลนะครับ แต่ว่าทางลัดนี่ไม่รู้เหลือกี่โลนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คณะธรรมยาตรานะครับ เดินบุกป่าฝ่าดงมานะครับนี่ ตรงนี้ไม่รู้เรียกอะไรนะครับนี่ หนทางยังยาวไกลนะครับ ไม่รู้ว่าวัดข้างหน้านู่นหรือเปล่านะครับ เลยแม่น้ำนู่นไปนะครับ วัดสามัคคีธรรมนะครับ ไม่รู้พระครูท่านชี้อะไรให้ดูนะครับ นะครับ โอ้ พระนิมนต์ปู่เดินหน้า <laughs> นู่นนะครับ หลวงปู่ถอดจีวรแล้วนะครับนี่ นะครับ เตรียมตัวให้ทันนะครับ นะครับ หนทางยังยาวไกลนะครับ ยาวไกลเหลือเกินนะครับ นี่ยิ่งเหนื่อยยิ่งไกลนะครับ จะมีหนองน้ำนะครับ หนองน้ำใหญ่นะครับนี่ ลมแรงนะครับ รูปไหนมีกำลังแรงก็เดินก่อนนะครับ รูปไหนมีกำลังอ่อนก็เดินช้าๆ นะครับนี่ ลัดไปตามทุ่งตามนาตามป่าตามเขานี่นะครับ มุ่งหน้าไปที่วัดสามัคคีธรรมนะครับ กับผมอัตภาพก็ไม่รู้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ มีแต่ครูบาอาจารย์ท่านคุ้นเคยนะครับ พาไปนะครับ ผู้ชำนาญทางนะครับ มัคคุเทสโกนะครับ ผู้แสดงซึ่งหนทางนะครับ มัคคุเทศก์นะครับ ภาษาไทยเรานะครับ โอ้ โชคดีแล้วนะครับ ไม่มาเกิดเป็นคนศรีสงครามนี้นะครับนี่ <laughs> คนยโสธรไม่เป็นแบบนี้นะครับ มีแต่ป่าเครือบักยางนะครับ ป่าซาดนะครับ นี่นครพนมนี่แปลกเหลือเกินนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ที่ลุ่มก็มี ที่เนินก็มีนะครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากเดินทางมาไกลแสนไกลนะครับ มีทวยเทพเทวดามาโปรดนะครับ นำน้ำปานะมาถวายนะครับนี่ เด้อนะครับ สงสัยต้องไม่ฉันอย่างเดียว อาบด้วยนะครับ ถึงจะพอนะครับนี่ นะครับ แม่ชีแม่ขาวนี่แข็งแรงเหลือเกินนะครับ มิน่าผู้หญิงเขาถึงคลอดลูกได้นะครับ ส่วนผู้ชายนะครับ
ขอสลบในรถได้ไหม
มีหยังเย็นๆ บ่เนาะนี่เหรอ
เย็นทุกอย่างเลย
เย็นทุกอย่างเนาะ เอาหนังเนาะนี่ เอานี่ละเนาะ นะครับ พระอาจารย์มหาสอนนี่นะครับ ผู้นำน้ำปานะมาถวายนะครับนี่
เกือบหาไม่เจอ
บ่เข้าไปพุ่นก็บ่พ้อกัน
ก็บ่ผม
ขอเปลี่ยนเป็นน้ำเข้มๆ กันเด้อ <laughs> เด้อนะครับ โอ้ย ขอนั่งพักก่อนนะครับเนี่ย ดูสภาพครูบาอาจารย์ที่มาด้วยกันนะครับ คืนนี้คงจะหลับเป็นตายนะครับ เด้อนะครับ ไม่ได้สร้างภาพนะครับ แต่ผมถ่ายเองนะครับนี่ โอ้ หลวงพ่อพลนะครับนี่ แข็งแรงที่สุดในหมู่คณะนะครับ แข็งแกร่งที่สุดในสามโลกนะครับ หลวงพ่อพลกับหลวงพ่อวีรพาสนี่นะครับ เด้อ เอ้า แสดงว่าไปผิดทางบ่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คณะธรรมยาตรานะครับ เดินมาเจอนาปรังนะครับ ของชาวบ้านนะครับนี่ โอ้ย งามเหลือเกินนะครับ หลังจากแดดร้อนมานานนะครับ มาเจอนาปรังนี่นะครับ ข้าวงามเลยนะครับ แต่ว่าต้องลัดเลาะผ่านไปบริเวณนี้นะครับ บุกป่าฝ่าดงนะครับ หนทางยังยาวไกลนะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ผู้คนนะครับนี่ รูปสุดท้ายก็คือรูปที่กำลังพูดอยู่นี้นะครับนี่ นอกนั้นก็เดินหน้าหมดแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีผู้มีพลังมากนะครับ นู่นนะครับ เดินนำหน้าไปนู่นนะครับนี่ ผู้มีกำลังน้อยก็จะต้อยๆ ไปตามหลังนะครับ มุ่งหน้าไปวัดสามัคคีธรรมบ้านไทยเจริญนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เดินมาจากวัดสมศรีบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ ระยะทางรวมแล้วเกือบ 40 กว่ากิโลนะครับ โอ้ รองเท้าก็พังนะครับนี่ ตาย รองเท้าชำรุดแล้วนะครับ โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับ รองเท้าก็ชำรุดเลยนะครับนี่ โอ้ ต้องเดินเท้าเปล่าแล้วนะครับนี่ <laughs> นะครับ นึกว่าคนจะไปก่อนรองเท้านะครับ เอาไปมารองเท้าก็เลยไปก่อนคนนะครับนี่ <laughs> แสดงว่าคนทนกว่านะครับ เด้อนะครับ ไม่ได้เตรียมคู่อื่นมาด้วยนะครับนี่ โอ้ย ฝากไว้กับหุ่นไล่กานี่บ่รองเท้านี่เนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ พาไปหลงทิศหลงทางนะครับ ปล่อยลูกศิษย์ลูกหาไว้กลางป่านะครับ หากันไม่เจอเลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ทิ้งคู่บารมีแล้วยังไม่พอนะครับ ทิ้งลูกศิษย์ลูกหาอีกนะครับเนี่ย เด้อ <laughs> โอ้ย นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ เผากันแล้วนะครับนี่ รองเท้าก็ขาดนะครับ ได้ยินว่าประมาณกิโลกว่าๆ นะครับ จะถึงบ้านไทยเจริญนะครับ แล้วก็เลยออกไปนิดนึงนะครับ ค่อยจะถึงวัดสามัคคีธรรมนะครับนี่นะครับ ไม่ได้เหนื่อยนะครับ แต่มันท้อนะครับนี่ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นความจริงแล้วนะครับเนี่ย มาถึงแล้วนะครับ วัดสามัคคีธรรมนะครับ บ้านไทยเจริญ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากเดินทุลักทุเลหลงป่าหลงดงนะครับ พระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนะครับ พาไปทิ้งไว้ในป่านู้นนะครับ กว่าจะหาทางออกมาได้นะครับนี่ เด้อนะครับ นี่นะครับ เจ้าอาวาสนะครับนี่ เด้อ ขออนุโมทนานะครับ ญาติโยมเขามีกุศลศรัทธานะครับ นำน้ำปานะมาถวาย ขอให้อายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ